ท่านโห
ผู้หญิง
ข้าสืบหาสิ่งเป็นอันตรายที่ทำให้ลูกจุนป่วยได้แล้ว
หืม
อ่า อ่ะมากินเยอะๆหน่อย
สุนัขตัวนี้อยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อใดกัน เจ้าพาคุณชายจุนมาที่นี่บ่อยเลยใช่ไหม
เออ ข้าไปดูแลคุณชายจุนก่อนนะเจ้าค่ะ
อย่าเพิ่งไปพูดให้ชัดเจนก่อน นี่หยุดนะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย หูหยินหนีออกมาแล้ว
ไทหูหยินมีคำสั่งไม่อนุญาตให้หูหยินไปไหนคุมตัวกลับไป จับตัวนาง
ท่านโห ท่านโห
ผู้หญิง
ข้าสืบหาสิ่งเป็นอันตรายที่ทำให้ลูกจุนป่วยได้แล้ว
หืม
ท่านโห
บนสุนัขตัวนี้ก็มีเชื้อกลากหากคุณชายจุนสัมผัสสุนัขตัวนี้บ่อยๆสิ่งอันตรายที่ติดตัวต้องมาจากสุนัขตัวนี้แน่
ไทหูหยินต้องมีคนที่ไม่ประสงค์ดีจงใจให้คุณชายจุนเล่นกับลูกสุนัขตัวนี้แน่ เฮ้ยขอโทษที่ข้าประมาท ไม่ได้นำเรื่องนี้มาใส่ใจ
ซิ่วหยวน บอกมาเรื่องอะไรกันแน่
ไทหูหยินนี่
ไทหูหยิน ลูกสุนัขตัวนี้ข้าเป็นคนมอบให้ลูกจุนเอง เลี้ยงไว้ในสวนพกามาโดยตลอดลูกจุนจะได้มาเล่นได้สะดวกแต่ว่าข้าไม่รู้จริงๆว่าลูกสุนัขตัวนั้นจะมีสิ่งที่เป็นอันตรายกับเขา นายหญิงเล็กเฉียวตอนนี้กล่าวอ้างให้ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์เลยนะข้าว่าถ้าต้องการทำร้ายคุณชายจุนจากนั้นนำเรื่องนี้ใส่ร้ายให้หูหยินพวกเราแทน
ตงชิง ทำไมถึงไม่รู้จักมารยาท
นี่คือของประดับที่นายหญิงเล็กต้องการคุณภาพชั้นดีไม่มีตำหนิเลย
ขอบคุณป้ามากนี่นายหญิงเล็กให้ท่าน
ฝากขอบคุณนายหญิงเล็กด้วย
ข้าห่วงใยลูกจุนขนาดนี้ จะทนทำใจทำร้ายเขาลงได้ยังไง ข้าเห็นว่า ลูกจุนสูญเสียแม่แท้ๆกำพร้าไร้ที่พึ่งจึงมอบลูกสุนัขตัวนี้ให้อยู่เป็นเพื่อนเขา ข้าจะรู้ได้ยังไงว่าบนตัวมันมีเชื้อที่เป็นอันตรายอีกทั้ง อีกทั้งข้ากับซิ่วหยวนเล่นกับมันให้อาหารมันทุกวัน ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรไทหูหยินท่านโหโปรดเชื่อเหลียนฝางด้วย
ท่านหมอหลวง สามารถตรวจได้หรือไม่ว่าเชื้อที่เป็นอันตรายจากตัวลูกสุนัขมาจากที่ไหนกัน
อ้าย สรรพสิ่งบนโลกมีทั้งเกื้อหนุนกันทำลายกันจะพูดให้ชัดเจนได้ยังไง
เช่นนั้นตามคำพูดของท่านหมอหลวงหลิว หลานจุนป่วย ยังไม่คาดคิดใช่ไหม
เออเอยลำบากใจนะ
ในเมื่อเจ้าบริสุทธิ์ใจ ทำไมเจ้าไม่เคยเอ่ยถึงเลย เหตุใดจึงไล่ตามฮูหยินในจวนล่ะ
อืม
ท่านโหเข้าใจผิดแล้วที่ข้าไม่เคยเอ่ยถึงเพราะข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับอาการป่วยของลูกจุนที่ข้าไล่ตามไล่ตามฮูหยินก็เพราะกลัวว่าสุนัขจะกัดฮูหยิน ท่านโห ข้าน้อยกล้าสาบาน ว่าทุกๆการกระทำของข้าน้อย ไม่มีเจตนาชั่วร้ายเลยสักนิดเดียว
ท่านโห เหลียนฝางเป็นคนที่ข้าเห็นมาตั้งแต่เล็กจนโต หากนางคิดจะทำร้ายหลานจุน ข้าไม่เชื่อหรอก
ไทหูหยิน ท่านโห เรื่องนี้แม้ว่าเหลียนฝางจะไม่ได้เจตนา แต่ว่าที่ลูกจุนป่วยก็เป็นเพราะข้าเป็นต้นเหตุ ข้าทำให้ลูกจุนต้องทุกข์ทรมานมากมายเช่นนี้ เหลียนฝาง กรรมหนักบาปหนา ตายร้อยครั้งก็ไม่อาจชดใช้ หากว่า หากว่าลูกจุนเป็นอะไรไป เหลียนฝางก็ไม่ขอมีชีวิตแล้ว
พอได้แล้วมาพูดเรื่องความตายทำไม หลานจุนไม่มีทางเป็นอะไรแน่ซิ่วหยวนรีบประคองนางขึ้นมา
มาเจ้าค่ะ
หมอหลวงหลิว ในเมื่อรู้สาเหตุของโรคแล้วฉะนั้นลูกจุนมีทางรักษาแล้วใช่ไหม
คุณชายจุนป่วยมานานอีกทั้งอาการกำเริบบ่อยครั้ง จะสามารถรักษาหายได้หรือไม่ ข้าน้อยก็ไม่มั่นใจ
ฮันนะ
ลูกจุนฟื้นแล้ว หมอหลวงหลิวลูกจุนฟื้นแล้วเร็ว ท่านรีบตรวจดู
ข้าจะไปแจ้งไทหูหยิน
แฮ่ คุณชายจุนฟื้นแล้วก็ไม่เป็นอะไรมากแล้วที่เหลือขอแค่พักผ่อนให้ดีก็พอ
ขอบคุณหมอหลวงหลิว
ข้าจะจัดยาให้คุณชายจุนผู้หญิงจำไว้ว่าต้องให้เขาทานให้ตรงเวลา
ได้ ตงชิงพาหมอหลวงหลิวไปรับยามา
เจ้าค่ะฮูหยิน
ลูกจุนน้อยไม่เป็นอะไรแล้ว ท่านหมอบอกว่าเจ้าหายแล้ว
ท่านนะท่านดูแลข้าทุกคืนเลยใช่ไหม
เจ้ารู้ได้ยังไง
ข้าได้ยินท่านนะร้องเพลงเพลงเพลงนั้นท่านแม่ข้ามักร้องให้ข้าฟัง ท่านนะผมท่านยุ่งจังดูไม่ได้เลย
เจ้าเด็กวายร้ายเจ้าเพิ่งฟื้นก็พูดจาเหลวไหลแล้วข้าจะไปฟ้องท่านพ่อของเจ้าให้เขาลงโทษเจ้า
ท่านแม่ข้าผิดไปแล้วท่านห้ามฟ้องท่านพ่อนะ
โอ้ ข้าได้ยินหลานจุนพูดแล้วในที่สุดหลานจุนก็ฟื้นแล้ว อืม
อืม
อักษร อักษร
อืม ลายมือเขียนพู่กันของลูกจุนพัฒนาขึ้นเยอะเลยดีมาก ก็จะหากระดาษฝึกหัดที่เหมาะกับเจ้ามาให้นะ
ขอบคุณท่านพ่อ